เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการสอนในการเล่นตัว Midjourney นะครับหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับใครที่ยังไม่ไปฟังในส่วนของเรื่องของการอัปเดตวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปอัปเดตที่ครบหมดทุกอย่างเลยครับสำหรับ Midjourney สำหรับวันนี้นะครับซึ่งการอัปเดตครั้งนี้ครับถ้าใครชมแล้วหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆนะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับถ้าการใช้งานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างการคิด prompt นะครับและก็การที่เรานะครับสามารถทำ gen วิดีโอและเอาวิดีโอไปดัดแปลงไปปรับปรุงและเอารูปภาพต่างๆครับไปทำการแก้ไขผมสามารถทำให้กับเพื่อนๆได้ทั้งหมดครับผมและอย่าลืมครับถ้าใครสนใจก็ตามนี้เลยครับใครที่อยากจะเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นครับว่าสร้างช่อง YouTube แบบไหนก็เพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้าไปสมัครสมาชิกได้ครับโดยจ่ายที่600และสามารถดูคลิปทั้งหมดได้ 7 EP ตลอดเวลาเลยครับผมและยังไม่พอครับถ้าเพื่อนๆสนใจกันเข้ามาเยอะๆครับผมก็จะเปิดคอร์สในการไลฟ์สดและเราก็ยังมีกลุ่มที่เราสามารถครับพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยครับและแชทส่วนตัวที่สามารถแชทส่วนตัวกับผมได้ครับเวลามีปัญหาในการทำช่อง YouTube นั่นเองครับราคา600 บาทถือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้คุ้มค่าคุ้มราคาทั้งหมดครับผมครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันเรามาทำการอัปเดตครับผมซึ่งการอัปเดตครั้งนี้ถามว่าทำไมถึงสะเทือนวงการ AI นะครับเพราะว่า ทาง Midjourney นะครับได้ปรับนะครับในส่วนของโปรใครที่เป็นคนที่เช่ารายเดือนอยู่แล้วนะครับปรับใหม่ทั้งหมดเลยก็คือเราสามารถนะครับ Ultimate ครับ รูปภาพและวิดีโอครับนี่มีการปรับอัปเดตมาใหม่ครับสามารถ gen วิดีโอได้ครับผมและนะครับผมถ้าใครเช่าแบบ Basic Plan 10 ดอลลาร์นะครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับผมตรงนี้นะจะสามารถ gen รูปภาพนะครับ200 Image หรือ200 รูปภาพนะครับต่อเดือนและยังสามารถนะครับนี่ gen วิดีโอนะครับแบบ fast ได้1วิดีโอก็ถามว่าคุ้มไหมล่ะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้วแหละซึ่งมันก็ ต้องเติมเพิ่มนะเพราะว่าการทำงานในส่วนของการที่จะทำช่อง YouTube ใช่ไหมครับมันต้องใช้รูปค่อนข้างเยอะและเวลาเนี่ยบางทีเราเจนผิดเนี่ยเราก็อยากจะได้รูปภาพใหม่คือมันก็ต้องเสียนะครับเพิ่มเติมอยู่ดีครับและ30 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับถามว่าในส่วนของ3 fast นะครับแบบ fast นะ3 fast video job นั่นเองครับผมก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ซึ่งผมก็มองว่านะครับสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดของ Midjourney ในการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือ Pro Plan และก็ Mega Plan ครับถามว่าคุ้มอะไรครับผมเรามาดูนะสำหรับ Pro Plan ครับ60 ดอลลาร์ครับก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทกับ120 ดอลลาร์นะครับย่ออยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับผมอันนี้ก็ 2,000 กว่าบาท อันนี้ก็ 3,000 กว่าบาทนะ เพื่อนๆก็เลือกกันเลยเลยครับว่าอยากจะได้แผนไหน ซึ่งมันคุ้มค่าทุกแผนครับ อันดับแรกครับ ในการ gen นะครับ 30 ชั่วโมงครับ ในการ fast generate นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วนะครับ ใน 1 เดือนก็ใช้เยอะแล้วก็ค่อนข้างคุ้มแหละนะครับผมถามว่าเอ้ยแล้วผมใช้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมก็ยังอิ่มๆอยู่นะครับผมยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าอะไรครับหนึ่งนะครับผมสิ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับ เราสามารถนะครับ Ultimate นะครับนี่ Relax ครับผมก็คือโหมด Relax ครับถ้าเป็นโหมด Fast เนี่ยเขาเรียกว่าโหมดความเร็วนะครับก็คือสามารถทำได้เร็วเลย แต่ผมมองว่าโหมด Relax ก็สบายแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้โหมด Fast ก็ได้นะครับมันก็ถือว่าเร็วทันใจดีนะครับในการ gen รูปภาพที่ Unlimited ก็คือ gen ได้ทุกรูปเลยนะครับไม่มีจำกัดเลยว่าจะ gen เท่าไหร่นะครับเอาเท่าที่เราพอใจเลยใน 1 เดือนเต็มๆนะครับแล้วก็วิดีโอด้วยครับวิดีโอ generate นะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆสำหรับสายการทำช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับ AI ทุกประเภทครับผมตรงนี้แหละที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับผมตรงนี้นะซึ่งผมมองว่านะครับสิ่งที่คุ้มที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือ Midjourney เอาล่ะเราจะมาเรียนรู้กันครับว่าเราจะสร้างอย่างไรครับแล้วไปดูวิดีโอนะครับที่ผมทำการแบบว่าเช่ามาแล้วก็ทำการ gen อยู่นะครับซึ่งผมเนี่ยทำหลายช่องมากนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่องในการทำ MV เพลงนะครับนี่ใครที่เป็นสาย MV เพลงนะบอกเลยห้ามพลาดครับก็คือเวลาเรา gen ออกมานะครับ prompt เนี่ยก็อย่างที่บอกครับใครที่ยังไม่ไปเรียนนะครับในส่วนของคอร์สในการจัดโครงสร้าง prompt นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็สมัครสมาชิกกันได้นะครับผมก็คือ prompt เนี่ยเราต้องการแบบไหนก็ได้มาจาก ChatGPT ทั้งหมดเลยครับมันขึ้นอยู่กับ prompt ของ ChatGPT นะครับว่าเราเนี่ยจะให้ ChatGPT เนี่ย gen prompt ออกมาแบบไหนได้ทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับเรา แล้วเราค่อยเอา prompt นะครับมาลงในนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมตรงนี้ใครที่เป็นสายดนตรีอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ทำ prompt มานะครับผมก็ prompt เนี่ยเริ่มแรกก็คือ object หรือ people ของคนนะครับตัวละครของเรานะครับ character ที่เราต้องการเนี่ยก็เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับใส่เข้าไปเลย2นะครับ prompt เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ที่เราจะใส่เข้าไป 3 ก็คือตัวละครของเราเนี่ยจะทำอะไรท่าทางอะไรในคลิปวิดีโอของเรานะครับผม 3 ก็คือเรื่องของมุมกล้องมุมกล้องเราก็จะเห็นว่ามุมกล้องเนี่ยตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดี เพราะว่า Midjourney เนี่ยเวลา gen ออกมาครับมันจะมี 4 คลิปให้กับเราเลือกเลย เราอยากจะเลือกอะไรก็ได้นะครับผมอ่ะเราก็เห็นมุมกล้องเห็นไหมเขาเนี่ยไม่ได้แบบจำเจต้องเอามุมกล้องเดียวนะครับอย่างเช่นเรามาดูภาพเรามาดูคลิปนี้ครับเห็นไหมคลิปนี้เนี่ยมุมกล้องจะนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็จับตัวศิลปินนะจับตัว character ของตัวละครของเรานะครับ อีกมุมหนึ่งครับมีการย้ายผ่านนะครับนี่เห็นไหมมีผู้หญิงยืนอยู่ข้างนอกด้วยครับเอาคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่ามุมเฉยๆใช่ไหมแต่ในการสื่ออารมณ์นะครับมันก็จะต่างกันอ่ะอีกมุมนี้นะครับนี่การสื่ออารมณ์นะก็จะร้องเพลงอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะเรามาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็อ่ะคลิปนี้ถ้าใครแบบชอบ สไตล์แบบภาพยนตร์นะนี่ผมค่อนข้างชอบครับเราดูนะโอ้โหโคตรดีอ่ะดูเต็มจอเลย ประมาณนี้เห็นไหมครับวิ่งแล้วฝนตกด้วยอันนี้โคตรดีอ่ะเรามาดูอีกมุมหนึ่งไม่ได้แย่เลยนะวิดีโอผมบอกเลยครับว่า Midjourney ทำไม่ได้แย่เลยครับผมมันค่อนข้างคุ้มมากจ่ายแค่นี้นะครับแล้วก็ได้วิดีโอแบบ limited นะครับ แล้วก็เม็ดฝนและความรายละเอียดนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น slow motion นะแบบ slow อันนี้ดีมากนะครับผมชอบคลิปนี้มากนะครับ ถ้าคลิปอื่นมันจะเป็นแบบไปไวเราต้องไปทำการ slow motion เองนะครับแต่ตรงนี้เขา slow ให้เราเลยอันนี้ดีนะครับให้เราเลือกได้แบบหลากหลายเรามาดูงานที่เป็นแบบว่าชกมวยแล้วกันเพราะว่างานชกมวยเนี่ยผมค่อนข้าง ก่อนหน้านี้นะครับผมค่อนข้างใช้หลาย AI แต่มันไม่ค่อยแบบพอใจเท่าไหร่แต่เพิ่งมาดูในส่วนของ Midjourney ทำนะผมค่อนข้าง work นะดูดิเซอร์ไพรส์มากนะครับผมความรายละเอียดครับเห็นไหม นี่ อ่ะเราดูตรงนี้ครับ หมัดชกครับเห็นไหมมุมกล้องด้วยคนดีนะครับเราสามารถเลือกมุมกล้องได้แต่ละคลิปด้วยครับเห็นไหมโอ้โห อย่างเอาผมจะบอกอย่างนี้เลยครับผมเราสามารถ gen ได้หลายรูปแบบครับอ่ะรูปแบบแรกครับให้เรากดติ๊ก บวกขึ้นตรงนี้ครับผม ถ้าเราอยากจะได้คลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับ3 4โหมดณปัจจุบันนะครับ โหมดที่1เนี่ยก็คือโหมด starting frame ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเรามีรูปภาพทางอื่นนะหรือรูปภาพภายนอกที่เราอยากจะทำแบบเป็นคลิปวิดีโอนะครับเราก็สามารถนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยไปทำรูปภาพใน Midjourney มานะครับผมจะให้ดูภาพใน Midjourney แล้วกันสักภาพหนึ่งนะครับสักภาพหนึ่งขอเป็นภาพนี้แล้วกันโอเคเราก็ทำการดาวน์โหลดมาอันนี้ก็คืออีกหลักการแรกนะครับหลักการแรกก็คือเอาภาพจากภายนอกเข้ามานะผมก็จะเอาเข้ามาครับผมปุ๊บอย่างนี้ เข้ามาครับแล้วเราเนี่ยคลิกแค่นะครับแล้วก็ลากครับผมมาใส่ตรงคำว่า starting frame นะครับแบบนี้แล้วเราสามารถเอา prompt นะครับ prompt เดิมเลยจาก ChatGPT นั่นแหละนะครับอันนี้ผมก็จะเอา prompt จาก Leonardo นะมาใส่แล้วก็ก๊อปวางอย่างนี้ครับและการตั้งค่าครับให้เรากดติ๊ก3ขีดแบบนี้ครับ เรามาดูการตั้งค่ากันก่อนการตั้งค่าเนี่ยก็คือมันจะมีแค่1ก็คือ standard อยู่แล้วครับใช้ standard นะแนะนำว่าใช้ standard ค่อนข้างสวย อันที่2ครับ speed เนี่ยถ้าเราเลือก fast มันก็มีจำกัดใช่ไหมครับถ้าเราจะเลือก fast ผมแนะนำว่าให้เลือก relax เลยคือมันไม่จำกัด นะครับ unlimited เราอยากจะทำกี่วิดีโอก็ได้นะครับอันที่3 motion เนี่ยก็คือจะให้มันแบบเป็น motion แบบความเร็ว high หรือว่าจะใช้แบบ motion low ถ้าใครทำช่องเกี่ยวกับงานเพลง music video ก็อาจจะเอา low นะครับ ให้ motion low ก็ได้ แต่ถ้าใครแบบทำช่องเกี่ยวกับการบรรยายทำคลิปแอนิเมชันต่างๆ ก็อาจจะเอา high ก็ได้นะครับ ได้หมดเพื่อนๆลอง test กันได้เลยนะครับ ตัวไหนดีไม่ดี ตัวที่ตัวนี้นะครับก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเป็น off นะ ก็คือถ้าเราเลือกเป็น on เนี่ยก็คือคลิปที่เราทำเนี่ยมันจะไปโชว์ในสาธารณะของ Midjourney นะครับอ่ะถ้าเราอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นอ่ะสมมุติว่าเราทำคลิปนี้มาสวย เขาก็อยากจะก๊อป prompt ของเราเนี่ยไปดัดแปลงไป adapt นะครับเราก็สามารถเผยแพร่ได้ แต่ถ้าเรา off นะครับก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้ใช่ไหมเราก็สามารถนะครับกดตรงนี้ได้เลย submit ได้เลยนะครับ submit ขึ้นมา submit ออกมาก็จะเป็นคลิปวิดีโอเลยครับผม และทีนี้นะครับอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ารูปภาพที่เราให้ Midjourney เนี่ย gen ให้กับเรานะครับ เราก็ ผมก็จะเอาวิดีโอออกนะครับ อย่างนี้นะ ไปเอา prompt มาก่อน อันดับแรกครับ prompt มาใส่ปุ๊บแล้วนะครับ ติ๊กตรงนี้ โหมดแรกเนี่ยก็คือ image รูปภาพเราอยากจะได้ prompt ประมาณไหนนะครับ เราก็ใส่หนึ่งรูปภาพเข้ามาได้เลย ให้รูปภาพเนี่ยเป็น prompt ให้กับเราอันแรกเลยนะครับอย่างเช่นผมอยากจะได้รูปลักษณะแบบนี้แล้วกันอ่ะผมดึงเข้ามาใส่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือ image prompt แหละให้รูปภาพเนี่ยแสดงเป็น prompt แทนเรา แต่ถ้าเรามี prompt อยู่แล้วเราไม่ต้องสนใจครับอ่ะเราเอาออก อันที่2เนี่ยก็คือสไตล์ครับ สไตล์เนี่ยก็คือสไตล์งานภาพสไตล์กราฟิกนะครับสไตล์แสง สไตล์ท่าทางต่างๆเนี่ย เขาก็จะให้เราดึงภาพเข้าอย่างเช่น ผมอยากจะได้สไตล์แบบประมาณนี้อ่ะดึงเข้ามาครับแบบนี้อ่ะจบไหมโอเค เรามาดูงาน gen รูปนะครับอ่ะผม gen รูปออกมาแล้ว อ่ะผม gen รูปออกมาให้เพื่อนๆนะ สมมุติว่าผมจะเอารูปนี้แล้วกัน สมมุติว่า gen รูปออกมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวต้องมาปรับตรงนี้ด้วยนะ ทุกคนการ gen รูปนะ ต้องมาติ๊กตรง 3 ขีดด้วยนะครับอ่ะเราอยากจะทำเป็นมือถือนะครับ เราก็ไปเอา9/16นะครับผมอ่ะแบบนี้ถ้าเราอยากจะเอาลง YouTube เป็นแนวนอนนะครับ ก็เอาแบบนี้ 19/9 16/9นะครับ ตรงนี้ก็คือการปรับนะครับผมปรับสไตล์นะครับ ถ้าเราปรับเยอะเนี่ย แนะนำว่าให้พอให้ตรงนี้เลยนะครับ3ช่องนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ ถ้าเราปรับเนี่ยมันแบบจะออกมาแบบว่า มีเขาเรียกว่าให้ Midjourney ใส่ดีไซน์ให้มันเยอะมากขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับเยอะมากขึ้นนะ ผมแนะนำว่าประมาณ100ดีกว่านะครับ ให้มันตรงกับ prompt ที่เราใส่ แล้วก็เราต้องการในสิ่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้ไม่ต้องการจินตนาการอะไรมากมาย พวกนี้ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปปรับอะไรเลย ผมใส่ศูนย์หมดเลย เพราะว่าต้องการให้มันตรงกับ prompt ที่ ChatGPT เนี่ย gen ให้กับผมมากที่สุดนะครับ ต่อมาในเรื่องโมเดลนะครับ โมเดลก็standard นะ standard นะครับเวอร์ชันนะครับผมให้ติ๊กเป็นเวอร์ชัน7นะครับ เป็น draft ก็ได้หรือเป็น standard ก็ได้ คืออันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ อยากจะได้แบบไหนนะ อยากจะได้แบบไหนได้หมด โหมด speed ครับก็ relax เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไร ถ้าเราปรับเทอร์โบนี่ เปลืองเครดิตมากๆเลยนะ หรือ fast นะครับก็เปลืองเครดิต เราใช้แบบ unlimited ใช่ไหมเรา relax ไปเลยครับ แต่เราต้องไปดูโควต้าด้วยนะ เราสมัครโปรอะไรเขาก็จะมีแบบ fast กี่ครั้งด้วยนะครับเขาเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆดูตรงไหนใช่ไหมอ่ะกดเข้ามาที่ my account ครับ ตรงนี้ครับผม เห็นไหมถ้าเป็น 60 ดอลลาร์นะครับ ก็มีเขาอยู่นะครับในการทำ image แบบ fast 12 ในการทำวิดีโอนะครับแบบ fast มี 6 เห็นไหมเขาตรงนี้นะครับ แต่เราใช้แบบ relax ครับทุกคน เราใช้แบบ relax แบบนี้ก็จบนะครับ จบเลย จบเลยนะสมมุติว่าเราอยากจะทำรูป การทำรูปเนี่ย หลายๆคนถามว่านะครับ เอ้ยทำรูปอย่างไรให้หน้าเหมือนกันนะครับผมในแต่ละคลิปในแต่ละรูปภาพ ก็ใน Midjourney เนี่ยง่ายๆครับ ก็คือให้เราเล็งมาตรงนี้ครับผม Omni reference นะครับ ก็คือเอารูปภาพหรือเอาหน้าตาเนี่ยกับนางแบบของเรานะครับอย่างเช่นผมอยากได้นางแบบตรงนี้ใช่ไหมผมลากตรงนี้ครับมาใส่ปุ๊บ แล้วผมก็วาง prompt ลงเลยปั๊บภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นนางแบบตัวนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆก็เห็นรูปภาพที่ผม gen ออกมาใช่ไหมครับก็จะเป็นหน้าตานางแบบคนเดิมนะครับ หน้าตาเดิมคนเดิมทั้งหมดเลยเห็นไหมทุกคลิปที่เราทำก็จะเป็นหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้งานของเราแล้วทีนี้เรามาดูครับวิธีการสร้างอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราอยากจะได้รูปภาพมาแล้ว เราอยากจะไป gen วิดีโอใช่ไหมเราติ๊กรูปภาพที่เราอยากจะทำเป็นวิดีโอเลยครับ พอติ๊กเข้ามาหน้าตาจะประมาณนี้ให้เราครับเอาเมาส์เนี่ยข้างล่างนะครับ มาจิ้มนะ ผมกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมปรับโอเค เพื่อนๆก็มาเห็นนะครับ ตรงนี้นะ ข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า auto นะครับ auto กับ manual ลักษณะนะครับง่ายๆเลย auto เนี่ยก็คือถ้าเราสั่งเขาก็ auto ให้กับเราเลยนะครับเขาก็ auto ให้กับเราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือนั่นแหละ รูปนี้แหละเขาจะอ้างอิงจาก prompt ที่เราทำรูปภาพตั้งแต่แรกนะครับ เขาก็ auto ให้เราเลยแค่เราคลิกอะแบบ low motion ก็คือธรรมดานะครับ ธรรมดาอ้างอิงจาก prompt ธรรมดาเลย แต่ถ้าแบบ high เนี่ยเขาเรียกว่าการใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะนะครับผมเวลาวิดีโอเราออกมาเนี่ยมันจะออกมาแบบว่าเยอะมากแบบว่า ผมอ้างอิงง่ายๆครับผมผมอ้างอิงง่ายๆผมมีตัวอย่างนะครับตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะ อย่างเช่นตรงนี้นะโอเค เรามาดูตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็คือแบบ low แบบ low คือธรรมดานะเอียงข้างธรรมดาใช่ไหมอ่ะเอียงข้างธรรมดาครับอ่ะเพื่อนเห็นไหมเอียงข้างธรรมดา ทีนี้เรามาดูแบบ high ครับ แบบ high เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ มีหันหลังครับผมเห็นไหมมีหันหลังด้วย เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือแบบ high นะ อันนี้ก็คือการแบบเขาเรียกว่า high motion นะครับhigh motion เห็นไหม มันจะใส่แบบ ท่าทางหรือการเคลื่อนไหวเนี่ยที่มันหลากหลายมากขึ้น อันนี้ก็คือสรุปเลยนะครับ ถ้าเราเอาแบบ low แบบ low ก็คือธรรมดาครับเนี่ยธรรมดาเนี่ยหันข้างเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราไป gen แบบ high ก็คือมันจะเพิ่มการ motion เนี่ยที่มันเยอะมากขึ้น เอาง่ายๆครับผมนี่คือการสรุปนะ นี่ก็คือ การทำคลิปวิดีโอนะครับ แต่ถ้าแบบ manual เนี่ยแบบ manual เราจะใส่ prompt เองครับสมมุติว่าคลิปนี้นะ ถ้าเราเอาแบบ manual นะ ผมแบบ low นะครับนี่เขาจะขึ้นมาแล้วให้เราแต่ง prompt เพิ่มเติมเข้าไปอีก โดยไม่จำเป็นต้องไปอ้างอิงจาก prompt ที่เราทำรูปภาพนะครับ เราอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมเราก็พิมพ์เข้าไปครับ สมมุติว่าเอ้ย นักกีตาร์เนี่ยเราอยากให้ร้องเพลงด้วยเราอยากให้สนุกสนานนะครับ มีอารมณ์ร่วมในเพลงนะ สมมุติว่าเราไปทำ แบบ auto แล้วนะครับมีแค่ดีดกีตาร์เฉยๆใช่ไหมเราก็อยากเสริมเข้าไปอย่างนี้ครับผมอันนี้เขาเรียกว่า manual ก็คือการพิมพ์ prompt เข้าไปเองนะครับแล้วก็มาตั้งค่าเองได้ด้วยเหมือนกัน โอเคนะ อันนี้ก็หลักการนะครับหลักการเลยนะ และที่นี้ครับมันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับในการทำ ของ Midjourney ครับ พิเศษแบบไหนใช่ไหมเราขึ้นมาครับก็คือคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า 2 คลิปนี้ก็คือวิดีโอ X10 นะครับเห็นไหมวิดีโอ X10 วิดีโอ X10 นะครับตรงนี้เห็นไหม มันก็จะซึ่งผมเนี่ยอ้างอิงนะครับผมอ้างอิงจากคลิปนี้นะครับคลิปนี้มัน 5 วิใช่ไหมผมไป X10 เพิ่มนะครับมันกลายเป็น 9 วินะครับเวลาเราดาวน์โหลดออกเนี่ยมันจะกลายเป็น 10 วินะตอนที่เราเอาไปติดตั้งนะครับผม มันจะไปติดตั้งเนี่ยมันจะกลายเป็น 10 วิเห็นไหม มันจะกลายเป็น 10 วิเลยนะครับก็คือการ extend วิดีโอเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับในคลิปอันนี้ก็เหมือนกันครับก็คือ 9 วิเห็นไหมครับข้างล่างเนี่ย9วินะก็คือการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกนั่นเองครับโอเคนะเพื่อนๆพอจะเข้าใจเนาะอันนี้ก็คือหลักการในการทำวิดีโอครับก็จะมีประมาณนี้ทุกคนก็ทั้งหมดนะครับก็เป็นการรีวิวนะครับในส่วนของ Midjourney ที่มีการเปลี่ยนอัปเดตใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เรามาดูวิดีโอคนอื่นบ้างนะครับที่เขาได้ทำผลงานออกมานะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นงานโฆษณานะครับในการทำสินค้านะนี่เป็นแคปซูลด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับก็น่าจะเป็นกับตั้งแต่เริ่มต้นในการเขียน prompt แล้วกันนะครับ ตรงนี้อุ้ยอันนี้สวยนะแอนิเมชันครับโอ้โหแบบนี้ผมยังชอบเลย นะครับ ใช้มุมกล้องแบบ close up ด้วยนะครับ แบบนี้สวยนะครับสวยสวยงานนี้ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ gen รูปภาพนางแบบนะครับให้มีรอยยิ้มนะ ข้างหลังก็เป็น blur ด้วยนะครับ motion blur โอ้ดีดีอันนี้ก็ถือว่าเด็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุ้ยนี่น่าสนใจนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไวรัลให้หลายๆคนได้นะ ไก่ที่มีขนป๊อปคอร์นนะครับ เออ น่าสนใจตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำเอาเป็นไอ้นี่นะ ใครทำสายไวรัลอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับผม อันนี้เป็นแอนิเมชันครับ นี่ไม่ขี้เหร่เลยครับผมแอนิเมชัน ถือว่าดูดีพอสมควรนะครับ คุ้มนะสำหรับผมก็คือตอนนี้นะหลายๆคนแล้วแหละนะครับ ที่รู้ว่า Midjourney เนี่ยมี ในการ gen วิดีโอนะครับตลอดทั้งเดือนนะไม่คิดเครดิตเนี่ยผมมองว่าหลายๆคนน่าจะกลับมาใช้แหละนะครับ กลับมาใช้ Midjourney แหละว่าถ้าเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปต้องการวิดีโอที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ Veo 3 เนี่ยถามว่ามันเด็ดสุดนะครับ ก็คือดีสุดในการทำวิดีโอแต่ปัญหาก็คือใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ ถ้าเราต้องจำเป็นต้องไปจ่ายนะครับคลิปละ200 ขึ้นไปเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับในการที่เราจะมาสร้างงานพวกนี้ ซึ่งงานพวกนี้เนี่ยเราต้องการต้นทุนที่ถูกที่สุดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าเราจะช่องเราเนี่ยจะเติบโตไปได้ขนาดไหนนะครับ เราต้องการงานที่ชื่นชอบกับคนที่ติดตามมาใหม่ๆนะครับ ว่าผู้ติดตามเราเนี่ยชื่นชอบในงานประเภทไหนเราถึงจะมั่นใจได้เราถึงจะลงทุนขนาดนั้นนะครับ ช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำว่าตรงนี้เลยครับเหมาะที่สุดนะครับในการสร้างงาน โอเคครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับกับ Midjourney ในการอัปเดตใหม่ครับ